ขอเรียนเชิญเขียดผู้มีแกก
แขกผู้มีเกียรติ
เขียดผู้มีเกิบ
คือผู้มีเกียรติ
แขกผู้มีเกียรติ
เขียดผู้มีแกก
ถูกแล้วไอ้สายยำ
โทษทีว่าแต่มึงจะหยุดหมุนกูเมื่อไหร่เนี่ยพอพอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเวียนหัวยังไงให้เลยแตก
ไม่อยากอ้วกซ้ำกับชาวบ้านเขา กูอินดี้
เอาเป็นว่าเรียนเชิญเขียดผู้มีแขกขอเชิญพบกับสาวสวยหุ่นเอ็กชาวฮาวายหุ่นสะบึมอึมอ่ำกับหน้าอกไซส์cup G ที่มีรอยถูกปุยี่ปุยำมาหนึ่งจุด
โทษทีได้ช่วยไม่ได้พวกผู้ชายมือไว
กูก็อยากรู้จริงๆคนจับมันคิดอะไรอยู่
เขาขั้นบูบี้นะเนี่ย
ฉันเลยอยากรู้จริงๆหน้าอกครับจีส่วนพุงมึงครับอะไรเนี่ย
ขับไปหมดทะเลถังทำกูท้อง
อันนี้ไม่ได้จะบูบี้นะแต่ออกกำลังกายครั้งล่าสุดเมื่อไหร่เนี่ย
ประมาณสามเดือนที่แล้วทำเอาแทบตาย
วิ่งมาราธอน
กระพริบตา
เอาเป็นว่านานๆทีชะนีตัวนี้จะหลุดแบนขอเชิญพบกับฟันร้ายของ carry ผีร้ายของ mage
เปรตของพ่อและแม่
สูงชะลูดตูดผิวเลยทีเดียว
เขาขั้นบูบี้นะเนี่ย
ขอเชิญไปพบกับความเซ็กซี่ของแม่สาวฮาวาย ชื่ออะไรนะ
โอ้ยลืมไปชื่อแกล็กกี้ค่ะ
อัปรีได้เกมกันเลย
คีย์สูงขึ้นแต่ความหมายโคตรแย่ยินดีต้อนรับเข้าสู่โคตรพิมหากาบดึงวิญญาณสิ้น
กูว่าแหละเวลาพูดผิดมึงแก้หน่อยเฮ้
สิ่งที่กูอยากจะแก้มากที่สุดตอนนี้คือชื่อของลิเลียเนี่ย
โอ๊ยตายแล้วเหมือนกูเห็นประตูหน้าโลกอยู่ล่ำไรล่ำไร
ไม่รู้ว่าผีตัวไหนไปตั้งฝันให้เข้าชื่อแบบนี้
เดี๋ยวนะกูพอเข้าใจความหมายได้แต่กูรู้สึกว่าแปลกๆไปนิด
คิดมากนะสมเกียรติ
อ่ะเดี๋ยวนะนี่มึงสมศักดิ์เหรอเนี่ย
ก็ทำไงได้เสียง character ของแกล็กกับเสียงกูมันเสียงเดียวกันนี่หว่าเจ๊กูพากแยกยังไงวะสวัสดีครับผมแก๊กกี้สวัสดีครับผมสมศักดิ์เห็นไหมเสียงมัน character เดียวกันทำไงได้อะ
เอาจริงนะคนดูยังไม่ได้ถามหรอกมึงอะร้อนตัวไปเองเพี้ยน
เขาเรียกว่ากินปูร้อนท้อง
กินปูนในสารยำปูน
กูกินปูต้มร้อนๆเลยควันฟุ้ง
ตามใจมึงเลยเพี้ยน
ใช่แล้วนี่มันปีสองพันยี่สิบห้าถึงจะเป็นสองพันยี่สิบห้าแต่การดึง buff ฟ้าก็เป็นสิ่งที่สำคัญเสมอสำหรับแกล็กกี้
แจ็คคีล่ามันอยู่ล่าง มันเพิ่งฆ่ากูไปแก๊ก
ดึงวิญญาณ buff ฟ้า
แก๊กนั่นมันโตล่อคีล่ามันเพิ่งฆ่ากูเลนล่าง
อ้าวเหรอเคลลี่กูตายไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยใจสอดจังเลยวะ
โอ้ยสารยำไอ้หมอจับอะไรอยู่แกล็กหุ่นสะบึมหน้าฟัดจังเลยนะเราเออ
ทิศทางองศาอุณหภูมิลมแบบนี้ไม่พลาดมึงเตรียมเจอ combo สุดโหด flicker ได้อยู่แล้ว นี่ไง <laughs>
เดี๋ยวพี่ครับพี่ครับกาโมล่ามันยังไม่มีไอ้นี่เลยนะ character อะ
เดี๋ยวขอประทานโทษนะคือมึงเห็นกูเป็นคนที่ความคิดสร้างสรรค์คิด character ออกเสมอคิดว่ากูเป็นคนตลกปัญญาอ่อนและทำได้อย่างนั้นเหรอ
ตรงทุกข้อ
มาเลยการคิด character ไม่ใช่เรื่องง่ายๆใช่กูทำไงกับเป็นนางกาโมล่าได้ดีอะ
มาไอ้ชื่อมันเหมือนไคจูสักตัวหนึ่งเลยมันกาโมล่าแน่แล้วมันโกล่าไม่ใช่เหรอวะ
เอลสูนิ่งๆแบบนี้กู
เฮ้ย มาเอ้ยอะไรวะเนี่ย
ตาดอกตาดอกตาดอกช่วงนี้ตาดอก
โอ้ยไม่ต้องตัดหรอกพี่ชายเอลสูมันเล่นไม่เป็น
แขนกูแขนมึงทำให้แก๊กกี้แขนเอลสู
โอ้หมอ
ยิดนาทีนี้มึงจะสับหลอกข้าวก่อนมึงไม่สับบ้างวะ
โลมที่ดีต้องมี execute ชื่อเป็นของตัวเองนะหมอ
รวมที่ดีต้องมี execute ชื่อของตัวเองกันเหรอพูดได้ดีดิแก๊กมึงมานี่
เอ้ยคุณเจ้า
ไอเดี๋ยวนะกูแก๊กกูแก๊กด้วย
แล้วเราจะเอายังไงกับ character อีคิงกิโดล่าดีๆวะ
โกโวล่าค่ะ
นั่นสินะเราจะทำยังไงกับ character อีกิโดเลียนดีๆ
โกโวล่าค่ะ
เอา character ดูๆดีไหมมันก็สมกับเป็นคิเมล่าดีนะ
โกโวล่าว้ยแต่ละชื่อสัตว์ประหลาดทั้งนั้น
และนี่ก็คือยุทธการดักปอบมานี่เร็วลิเลียนนะ
ได้ค่ะมาแล้วค่ะ
แกไม่พอเสียงตอแหลอีกต่างหาก
เอาอีนี่
มานะปอบมันมาดูแลเตรียมตัว
ดึงวิญญาณปอบดูดวิญญาณ
เนี่ย
แก
หมอ หมอ
ปักปักปูปักปักปู
หมอ
กลับมาเถอะแล้วค่ะ
หมอ
นี่กูอยู่ศูนย์พักพิงสัตว์หรือไงวะเนี่ยแต่รอก่อนนะแกนการมีรับจังหวะนี่แหละได้เวลาดึงวิญญาณ
จะไปไหนฮะ แกนกลับไปละอะไรวะ
มาเลย ไคจูตัวเล็กนี่มันน่ารังเกียจจริงๆ
อ๋อในที่สุดมึงก็ยอมรับแล้วใช่ไหมมึงเรียกกูเป็นชื่อไคจูใช่ไหมเมื่อกี้
มาไงสมกับเป็นแกนกามิลัส
โกโวล่าว่าแกนกามิลัสมันตัวบ้าอะไรวะ
เออว่าแต่โตโลป้อมนี้จะเอาไว้ไหม
มึงพูดมาได้ไงหมอกูก็ต้องเอาไว้อยู่แล้วสิหมอโอ๊ยตายแล้วหมอ
ไม่ก็ถามเป็นพิธีไงเผื่อไม่เอาไว้ก็จะสาสางออกให้
ป้อมในสายยาไม่ใช่วัชพืชเดี๋ยววัชพืชที่เหลือกูเลมของกูเองกูเป็นบัว
โอเควัวเล็มพืชแล้วลิเลียน่ามันเล็มอะไรวะ
หมอถ้าเป็นคำพูดคนโบราณสมัยก่อนมันกินไอ้นั่นกันนะหมอที่อยู่ในห้องน้ำอ่ะ
มาไงลิเลียกลับมาก่อนอย่าเพิ่งคิดสั้น
หมอ กูหมายถึงขี้ไม่ใช่เป็ดโป
ลิเลียอย่าเพิ่งคิดสั้นมาช่วยแล้วไม่
อะไรอะช่วยแล้ว ไว้
มึงมาดิดูดวิญญาณ
อย่า อีกูเกี่ยวอะไรแก
มาเงยทั้งหมดเป็นความผิดของแก๊กกี้เองที่เลียที่ไม่สามารถช่วยเธอไว้ได้แต่ฉันสามารถช่วย
เออ
carry ของเราไว้ได้หนีไป
ช่วยด้วย ขอประทานโทษนะแกกูรู้ว่ามึงทำเสียงเอื้อแต่มึงไม่ต้องเลอออกมาก็ได้
หน้าอกครับจีส่วนกระเพาะครับไปด้วยแก๊ส
สงสัยกินน้ำอัดลมเยอะ
จัดไปแค่หนึ่งเอง
หนึ่งแก้ว
ใช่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 หนึ่งแก้ว ทำไมคนดูคิดว่าจะมีมงมีมุกอะไรเยอะแยะสิ
โอ้ยตายแล้วยูทูบเบอร์สองแสน sub หักหลังคนดู
ด้วยนามของอัศวินแห่งกองปีกสวรรค์ขอบัญชาให้นายบวกมันเดี๋ยวนี้แก๊กเอามันเลยแก๊กเข้าไปเลยแก๊กด้วยนามแห่งกองอัศวินศักดิ์สิทธิ์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้กอง ปากมึงสั่งกูแต่ตัวมึงไปไหนแล้วเนี่ย
โทษทีพอดีต้องรีบไปขจัดจอมมาร
แต่พุ่มไม้นี่ของกูมันก็สวยเหมือนกันนี่หว่า
พี่เสกบ่นี่
เฮ้ระวังตัวไว้ให้ดีกลาลาดอน
โกโวล่าไว้เสียงมันอยู่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ยดึงวิญญาณดูดวิญญาณ
ว้าย จ้า มึงอีกแล้วลิเลีย
เยอะ
มาไงเมื่อกี้เหมือนมีอะไรสักอย่างบินผ่าน
ปอบไม่รู้ปอบไปละเฮ้ยปอบมาละเฮ้ยปอบตายละ
ป๊อกป๊อกปูป๊อกป๊อกปูป๊อกป๊อกปู กระสุนสัตว์หาง
แต่
เดี๋ยวกูเป็นหมาพูดไม่ได้ป๊อกป๊อกปูป๊อกปูอาอูดัดอ่าง
เอาจริงนะเนี่ยเกิดมากูไม่เคยเห็นหมาพูดว่าอาอุดอัดอ่างเลยสักรอบ
ด้วยศักดิ์ศรีแห่งกองอัศวินศักดิ์สิทธิ์
มันเอาอีกแล้ว
ขอบัญชาให้ไปเอาป้อมล่างมันเดี๋ยวนี้
เอาแล้วมึงไปไหนอ่ะ
ขอโทษที่มีจอมมารที่ต้องไปปราบ
เออรายงานผู้กองคลิปมันหมดมันเอาไม่ได้แล้ว
ถุยพวกมึงมันตุ๋ยด้วยวะ
กูเริ่มไม่แน่ใจผู้กองกูแล้วว่ามันเป็นผู้กล้าหรือพ่อบ้านน่ะ
Yes my lord
เอามาเลยเซบาสเตียนก็มา
มันคนละพ่อบ้านกันเนาะพ่อบ้านมันคนละความหมายกันเนาะ
เออถ้าเอาป้อมล่างมาแล้วขอเอามังกรแล้วกันล่ะวะ
ระวังตัวไว้ด้วยนี่เป็นมังกรสัตว์เลี้ยงของจอมมาร
มึงเบี้ยวอะไรเนี่ยชาลอต
กูว่างานเลยเดลกผู้กองแกคงไม่แค้วไปยืนโง่ๆกลางถนนรอทักสั่งมาเสยกูดูทรงอะ
ด้วยนามของกองอัศวินศักดิ์สิทธิ์ขอสั่งให้บวก
เออผู้กอง
บวกเดี๋ยวนี้
เออผู้กองมันเยอะ
บวกมาเดี๋ยวนี้
ผู้กอง
บวก บวก
เออ
ด้วยนามของกองอัศวินศักดิ์สิทธิ์กูยังบวก
ผู้กอง แครี่เราอยู่ล่าง
บวกตายซะตายซะกาชิมะโกโวล่าไว้สารยำอีเซ
จิ้ม
คายโยอีเซ
จิ้ม
คายโยเฮ้ยจะจับจับบวกทัพของจอมมารต้องแตกพ่ายด้วยน้ำมือของหัวหน้ากองอัศวินศักดิ์สิทธิ์
ผู้กองผู้กองมันจะเหลืออยู่หนึ่งตัวผู้กอง
ภาคีผู้สูงส่ง
ผู้กองกูไม่สนอะไรแล้วผู้กองกูไปแล้ว
สุดยอด ผู้กล้าในตำนานผู้โค่นล้มมังกรของจอมมารและจะทำลายจอมมารในอนาคต
เอาจริงนะลินดิสกับเพนอะจางเลยจางจางแบบสุดๆเลยจับ
และแม่ปอบสาวในตาสวยอ่อนและถวยยามเธอยิ้ม
ไม่จับเลย เนื้อร้องอย่างนี้จริงปะวะ ไปจับ
เสน่ห์แรงเฮ้ยเฮ้ยน่าลองลิ้มขอชิมได้ไหม
ไอ้คนจีนนั่นเนี่ย ไอ้คนจีน คนจีน
มาเธอนะแม่ปอบสาวอยากได้เธอเป็นคู่ใจ
ยอกหลบ กวนจีนกวนจีนกวนจีนเรียบร้อย จับไม่อร่อยไขมันไปพอกเยอะหน่อยบอกเลยว่าไม่มีออย
สมัยนี้เวลาปอบจะกินอะไรต้องดูอย.ด้วยเหรอ
โอ้ยธรรมดาแหละทุกวันนี้มันไว้ใจอะไรไม่ได้หรอกนี่ฝั่งยุโรปเขาแวมไพร์นี่ก่อนจะดูนี่ต้องเอาเลือดไปตรวจก่อน
วายน่ากลัวจังเลยอะลิเลียกลัวโดนดูด
แวมไพร์ไม่ดูดเลือดหมา
เฮ้ยผู้บ่าวทำอะไรที่เลนล่างอะ
หมอเปล่าเปล่าหมอ
วาย
ไปล้างเลยหมอไปแล้วโอ้ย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 
โกโวล่ามาเติมแล้วค่ะ
โอ้ยไปแล้วนะหมอ
เป็นโตโร่
อ้าว
โตโร่มึงไปแล้วกูจะทำยังไง
มานี่เกียราดอส
โกโวล่าโว้ยมากล่าสุดกูเป็นโปเกมอนไปซะแล้วผู้กล้าในตำนานจะสานต่อความฝันของเราเด็กๆบวกอะ
ของ ที่อัศวินศักดิ์สิทธิ์
เอาล่าสุดผู้กองกูแห้งไปซะละ
เอ้ยมันตายได้กูดีกูหมานไส้มานานแล้วเลือดเหลือน้อยเอาใส่ยับเฮ้ยไม่น้อยแล้วหมดตลอดแจก
เลือด
พูดไปใครจะเชื่อว่าหมาขวัญควายตาย
ปักปักปู
สวัสดีเพนเกมนี้นายเล่นได้ดีมากแต่นายไม่มีบทบาทในคลิปของฉัน
ดีแล้วแหละ กูไม่อยากโดนแกง
ไอ้พวกนี้ไม่รู้จักของดีเช่นพะแนงกับแกงเขียวหวานซะแล้ว
มันคนละแกงไอ้สายยำ
เอาจริงนะโกวาล่าก็ไม่ค่อยอยากออกคลิปเท่าไหร่ล่าสุดกูเป็นเกียร์ละดอสไปซะแล้ว
โอ้ยวิวัฒนาการจากคอยคิงเลยนะพี่ยัน
เออแกไม่รอดแน่กูออนเจอร์
โกวเนอร์ไว้ล่าสุดกูเป็นซุปเปอร์เซนไตไปซะแล้ว
เออแกไม่รอดแน่กูไดยูสเกะ
ใครวะ
ดึงวิญญาณดูดวิญญาณ
ไม้ถูพื้นของพานลงระดับตำนาน
แล้วก็สลายวิญญาณ
สอย
เนี่ย
แตกหนึ่งสวยพี่สวย cup G ศูนย์พานลงหนึ่ง
เออเดี๋ยวนะกูมีข้อสงสัยทำไมเอลสูต้องเป็นพานโลงวะ
โอ้ยทุกวันนี้อะไรมันเปลี่ยนไปแล้วคนเลี้ยงผึ้งทุกวันนี้ก็อันตราย
มันขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ก็บอกไงว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วนอนอยู่บ้านเลี้ยงหมาเฉยๆก็อันตราย
ฉันเห็นแกนะเหลียวมากกับตาไว้นะดูดวิญญาณ
ไว้ โกโบล่าไว้สายยำเลี้ยวมะรอดแต่กูแตก
ใครบอกมันรอดฟิวเก็บงานตุบตามตุบตามตุบตามแตกเอง
เอาไอ้สารยามกูนึกว่าจะเท่มึงมานี่เลียวมานี่โอ้โห กลางดงควันปืน
ปักปักปูปักปักปู นี่เอ้ย
หมอ หมอ
เนี่ย แล้วปอบเกี่ยวอะไรวะ
อะไรมันมั่วกันไปหมดเลยวะเนี่ยรอแป๊บนึงใกล้จะบินโอ้มากเลยโอ้ยโอ้ยมึงมาดิไม่โดนโอ้ยโอ้ย
หมอ สวนหมอ หมอ จิ้มหมอจิ้ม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 
โอ้ ย โอ้ ย
จิ้มโอ้ย
โอ้ยไอ้ มาดิใครก็ได้จังหวะนี้นี่ตุ้มตามแตกแตกแตกไอ้
โห โอ้ย ลังกาหลัง
อ้าวทั้งทีมเหลือกูคนเดียวได้ไงวะเนี่ย God Slayer เกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วหน้าที่ของฉันคือการเออ
ปัง
เออ
จิ้มฮิปปอบ
เฮ้ย เฮ้ยไม่ดีละเฮ้ยดูดวิญญาณสวนเล
ฮิปปอ บ
ยอ่ะ
execute ชื่อโลมที่ดีต้องมี execute ชื่อ
แหว พระเอกมาแล้วโอ้ย
จิ้ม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 
พระเอกไปแล้ว
อนาคต ความหวังรอยยิ้มของเราเด็กๆและผู้คนที่อาศัยอยู่ในอาณาจักรฉันจะทำการกำจัดจอมมารเสียจ้าย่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 าจ้าย่าย่าดาบหกวิธีย่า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 เดี๋ยวไม่ใช่หกดิแปดที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกดาบดาบแปดแฉกย่า
เจ็ด บักบักบู
ย่าย่า
บักบักบู
ย่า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 
เออจบได้สักทีก่อนที่กูจะตบปากผู้กองนั่นรอบหนึ่งแล้วมันมีเจ็ดแฉกมันนับได้แปดกับหก
และเกมเกมนี้
ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่
ก็
ไม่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 
ไม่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 คนดูไม่อยากได้ยินเสียงชาคิดชาคิดแม่งไม่หา
ชาคิดมากไม่หา
สรุปตั้งแต่ต้นคลิปยังจบคลิปก็ยังคิด character ของไก่แก่นไม่ออกเลย
โกโวล่าค่ะไก่แก้นมันตัวอะไรอีกวะเนี่ย
เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่างูนะครับผมคลิปนี้อาจจะกระตุกนิดหน่อยนะครับผมเพราะหลังจากที่อัปเดตอะไรต่างๆมามัน lag ลงมากสุดท้ายผมทำการลบ อาร์ โอ วี ออกแล้วลงใหม่ค่อยหาย lag หน่อย แต่ไม่ได้อัดไว้ โอ้ได้มาสามดาวเลยวะเนี่ยและคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่างูหากมีอะไรผิดพลาดประการใดแล้วแต่ผมไม่ขอโทษว่าผมอินดี้
มันได้เหรอวะแต่ก็ได้แหละคนดูชอบแบบนี้คนดูมากซาดิส
ไม่ไม่ไม่มึงเลือกใช้คำผิดเอาเป็นว่าอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับรักและเป็นห่วงทุกคนมากมายเพราะทุกคนยอดวิวยอดอะไรทุกอย่างนั่นคือเงินสำหรับผม <laughs> บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ
เนี่ยไงคุณผู้ชมเห็นยังเนี่ยท่าแท้ของไอ้สองตัวเนี่ยแล้วมาบอกผมไม่หาใช่ผมไม่หาเท่าแต่ผมไม่ใช่คนแบบพวกมันไง แฮชแท็ก save ชาคิดต้องมาแล้วปะ